อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สวนหลวงรเก้านะครับ นครพนมนะครับ ริมโขง ชายขอบประเทศไทยก็บรรยากาศก็ยังอยู่ เอาล่ะฤดูฝนนะครับ แต่ว่าวิภาก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ติดตามข่าว น้ำจากเหนือจะมาสมทบ สร้างผลกระทบได้มากน้อยขนาดไหนในระลอกนี้นะครับ แต่ก็ด้วยความห่วงใยนะครับ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภานะครับ หลายพื้นที่ตอนนี้น้ำล้นตลิ่ง เขื่อนป้องกันตลิ่ง ก็รับไม่ไหวนะครับ ก็ ก็ต้องติดตามข่าวนะครับ แล้วอย่างใกล้ชิดแหละนะครับ ในพื้นที่เชื่อว่าฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องก็คงจะออกประกาศเตือนนะครับ แล้วก็แจ้งชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแม่น้ำลำคลองลำห้วยธรรมชาติหลายสายนะครับ แม่น้ำน่านฟังข่าวว่าล้นตลิ่งแล้ว พนังกั้นน้ำก็บางจุดก็ขาดแตกขาดไปแล้วนะครับ พังทลายไปแล้วก็ส่งผลกระทบหลายพื้นที่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝนมารอบนี้ก็ถือว่าหนักทีเดียว แต่ว่าดีว่าวิภาเคลื่อนตัวไวนะครับ อันนี้ก็น่าจะสลายตัวไปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าอิทธิพลโหน้ำมันมวลน้ำมหาศาลนี่ยังอยู่ในที่สูงนะครับ ก็คงจะไหลลงสู่ที่ต่ำสร้างความเดือดร้อนให้กับพื้นที่ริมสองฝากฝั่งนะครับ แม่น้ำน่าน แม่น้ำโขง แม่น้ำสายใช่ไหมครับ อืม ก็หวังว่าในระยะนี้จะยังไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามาซ้ำนะครับ ก็ขอให้เว้นระยะไปสักสักหน่อยนะครับ เผื่อจะได้พร่องน้ำไป เตรียมรับมวลน้ำระลอกใหม่ลิเวอร์พูลนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลเพจอย่างเป็นทางการ Official เรียบร้อยนะครับ Hugo Ekitike เป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลคนใหม่นะครับ ตามข่าวสัญญา หก ปีนะครับ ค่าตัวก็ตรงกันนะครับ สื่อหลายสื่อตรงกันสโมสรเขาไม่ได้บอกนะครับ ก็คาดว่าอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์รวม add-on เรียบร้อยนะครับ บางบางเพจก็ ไป หน่วยเป็นยูโรก็เกือบ เก้าสิบ ยูโรเลยนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะอีกแบบหนึ่ง <laughs> คือ เราแปลงเป็นเงินบาทด้วยนะ ประมาณ สี่พัน ล้านบาทกลมๆนะครับ โอ้นะ ค่าตัวนักเตะทุกวันนี้ แต่ Hugo Ekitike นี่ก็อายุยังไม่มากนะครับ ก็ยัง ถือว่า ถ้า ปรับตัว เข้ากับ แผนการ เล่นของอาร์เนอร์ชลอตได้ก็อยู่กันยาวๆนะครับ นักเตะสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ คนนี้ ก็หน่วยก้านดีแหละนะครับ ทรงก็เหมือนกองหน้าฝรั่งเศสหลายๆคนที่ผ่านมา ก็ต้องมาติดตามผลงานข่าวตามข่าวว่านะครับ เอกิติเก้เนี่ยจะ บิน ตามเพื่อนๆร่วมทีมนะครับมาทัวร์เอเชียนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเกมกับเอซีมิลานที่ ฮ่องกงในวัน ศุกร์นี้นะครับ จะทันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทันก็ บินไปญี่ปุ่นเลยนะ โยโกฮาม่ามารินอสนะครับวันที่สามสิบ กรกฎาคม ก็ติดตามฟอร์มการเล่นไม่รู้จะได้เล่น ตำแหน่งไหนนะโอ้โหตอนนี้ <laughs> พอผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเพิ่มเนี่ยก็ต้องมาปรับแผนนะครับ ก็ เชื่อก็เราก็เชื่อใน สายตาของทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับผลงานการคัดตัวผู้เล่น ของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ย ได้ของดี ทั้งนั้นแหละนะครับของดีทั้งนั้นแหละนะครับส่วนใหญ่ก็ ก็ก็ไม่ได้ไม่ถึงกับล้มเหลวนะครับเพียงแต่ว่าอาจบางคนบางรายอาจจะ ยังเป็นมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะครับบางทีก็สร้างความสุขให้เราเด็กหงได้แบบ ก็ ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ครอบครัวลิเวอร์พูลนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวลิเวอร์พูลนะครับเอาให้วอดวายไปเลยฤดูกาลนี้ทีมอื่นเขาเสริมกัน อาร์เซนอลนี่ก็ไม่ผ่อนไม่ผ่อนเลยนะครับ ทีมอื่นๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่เบานะครับ เชลซี แมนซิตี้นี่ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ พรีเมียร์ ลีกเดือดแน่ครับผมเดี๋ยวติดตามมีอะไร จะมาเพิ่มเติมอีกดีลมาเกฮีจะมาไหม อีซักยัง นะ โรดิโก้ <laughs> โอ้นะ เป็นเด็กของชั่วโมงนี้ก็ยืดๆนะครับ มันต้องยืดแหละ เพราะเราเป็นแชมป์นะครับ นี่คือแผนการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับ ฤดูกาลนี้ป้องกันแชมป์กลุยทางสู่แชมป์สมัยที่ ยี่สิบเอ็ด <laughs> มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีทุกกันวันนี้ สวัสดีครับ